เตรียมเคาะเคาะแล้วเปลี่ยนลูกค้าลูกค้าต้องการแบบเปลี่ยนสวยงามแล้วก็เปลี่ยนเลยโชคโชคเขาให้เปลี่ยน
โอ้เปลี่ยนด้วยไปเนี่ยนะ
เอ้ยอย่างนี้อะไรอย่างงี้
โอ้เสียระบบหมด
เฮ้ย อย่าว่าด้วย
ใครมาครับพี่ผม
ใครใครมาพี่
ลูกค้าเหรอวะ สวัสดีครับ
รับดิรับรับ
มาดูเรื่องนะครับ
รับลูกค้าดิ
นี่ครับนี่คะแนนรู้สึกมั้งครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บุญรอด
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้าทำไมเซเว่นน่ะใช่ไหม
เตตาเสีย
เฮ้ย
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 เฮ้ยบุญรอด เฮ้ยทีมอะไรเลน
เฮ้ย
อะไรกวางเอฟซีอะไร
เฮ้ยได้ว่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเสื้อเสื้ออะไร
สบันหีครับ
ไอ้ชแนลอะไร
ไม่มีเซนแนลครับใส่เสื้อทีมเฉยครับ
เฮ้ยได้ข่าวว่าอยากเจอบุญรอดใช่ไหมเนี่ย
อ่ะ
เจอแล้วทำไงดีเนี่ยอ๋อทักทายหน่อยโอ้ เอ้ย
จับมือนี่ไม่ได้อะ
จำไม่ได้สัตว์
เอ้ยเฮ้ย
เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพิ่งรู้จักกันเฮ้ยเฮ้ย
เว้ย
กูเช็คให้รอดนะเนี่ย
เฮ้ยเปลี่ยนไปนะเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่ามามารอบนี้เต็มเนี่ย
ใช่ไหมถอดเนี่ยแบดเนี่ย
มันใช่ปะวะ
เฮ้ย
แล้วทำไมมันมารอบนี้มันเต็มกว่าเดิมเลยพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
แบบ เฮ้ยมัน
ดูดีขึ้นนะ
เออเฮ้ยไม่เจอนานแบบอืมดีขึ้นอยู่ดีกินดีอยู่เราแม่งผอมปืดเลย
นายกงนายกา
ดีแล้วที่กลับไปอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงถือว่าได้เจอ
เจอครับ
ไหนอยากอยากคุยอะไรเขาไหม
ไม่ครับ
อยากทำอะไร
เฮ้ยสิทธิ์น้องเข้ามา
อยาก ทืบ
เฮ้ย
ฝากเนื้อฝากตัว
เฮ้ย
อาสิทธิ์พี่สิทธิ์พี่
เฮ้ย
เฮ้ยมึงเจอไอ้ทำไม
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าดิ
เฮ้ยอย่าเลยเฮ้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 ยอย่าเฮ้ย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 อะไร
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เฮ้ยไม่เอาจริง
อะไรแค่แค่บุญมีกับบุญรอดไอ้นี่บุญมีไอ้นี่บุญรอดเดี๋ยวจะไม่เป็นบุญรอดได้จะหมดบุญแล้วกันเนี่ย
สิทธิ์รุ่นหนึ่ง
เออรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่ง
รุ่นหนึ่ง
เอ้ยจะกลับมาอยู่วงการด้วยกันไหมเนี่ย
แล้วดูกันครับ
ดูอะไร
ดูเวลามัน
อ๋อดูเวลาโอ้เดี๋ยวไม่
เอ้ยมึงสูบยาเหรอ
เออ
ถูกมานะ
เฮ้ย
ไอ้จกออกมาดูมีอะไร
เฮ้ยโจให้มันโจดิ
หยุดกานะ
เฮ้ยมันนิสัยไม่ดีเลยว่ะ จะไปสู้ทำไมวะ
เอาไปมันไม่ดี
เออ
เฮ้ยฉันขอเตือนเธอให้
ไม่
เอ้ยสูบเออบอกเขามันไม่ดี
มันไม่ดี
เออสูบไหม เอาแล้ว
อืม
เอาไงดีวะ
เราไม่ทำเราเป็นเด็ก
อ๋อไม่ทำเอ้ยเขาว่าไม่ทำเป็นเด็กมาสั่นเอาไงแล้วเราล่ะคนใหญ่เอาไง
เรายังเป็นเด็ก
มึงก็ตัวเท่ากูอ่ะ
เอ้า เฮ้ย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 อาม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 ไอ้อามมาอยู่นี่ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวจะทำ ไม่เขาก็ไม่ให้สูบยาไงมันไม่ดีไงเฮ้ยถอดแว่นแล้ว เอาเอาเอาไงเอาเขาเข้ามาเด็กน้อยมาใหม่เด็กมาใหม่เด็กไง อืมเขาไป
อยากโดนส้มปีกไหม
เอ้ยเอ้ย
เตะในใจฉันดิใน
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เตะในเท้าฉันเตะในช่องเขานะ
เอ้ย เอ้ยพูดยังสะดุดอยู่เลยว่ะ
ยังยังเหมือนเดิมยัง
เออยังยังสะดุดยังไม่หายเลยเออ เคยเคยเห็นเขาในช่องไหมเคยเห็นไหม
เห็นนะ
เฮ้ยถือว่า
ท้าผมด้วย
ฮะ
ผมคงมาตามท้านี่แหละ
โอ้มาตามท้าอ๋อที่มาเนี่ยนะ
เฮ้ย
ใช่
จะท้ายังไงดีกว่าเอาท้าไงดีกว่าเราไม่ใช้กำลังดีกว่าวันนี้เราใช้แบบเรื่องความแรงดีกว่าทำรถแข่งกันไหมล่ะ
เอาไหมล่ะ
มาเลย
จับเข้าห้องมืด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จับแม่งเข้าฮ่องกงเลย
เฮ้ยอะไรวะอยู่ดีไปจับเข้าฮ่องกง
เอาตีกันเสร็จเข้าฮ่องกงไง
อ๋อติดคุกเลย
ใช่นะ
ผมมอบตัว
มันเหมือนโดมิตะว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นไหนๆเจอรุ่นพี่แล้วเอาจะทักทายรุ่นพี่ไงดีกว่าเอาเจอรุ่นพี่เอา
สวัสดีเยี่ยบุญรอด
สวัสดีครับ
น้อง
เอาบีต้องมาแล้วพี่บีต้อง
อ่ะ
เพื่อมึงมึงแลบติดขัดมึงไปแล้วแม่งฟังไป
มาแล้ว
เฮ้ยเอาเอาแล้วใส่ขึ้นเอาเอางี้ดีกว่า ขอนี่เปิดบีทแล้วใส่กันเลยไหมล่ะ
โอ้โห
กล้าไหมล่ะนี่เขาสุดทุกวงการจริงๆลองไหม ไอ้บุญรอดที่เราเฮ้ยเราเคยซ้อมไหมตอนนั้นเรา
เคยซ้อมกับยังเก็ตไง
เออ
อ๋อ
เออได้หมดทุกบีทเลยเดี๋ยวจัดให้มา
เรื่องมันบี
เฮ้ยยังยังยังเฮ้ยเฮ้ยยังยังเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 ไอ้รอดไอ้รอดน้องน้องเฮ้ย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  ไอ้นี่ตัวเย็นใจเย็นด้วย
ยังยัง
เฮ้ยยังเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่ไม่เราเราไม่ใช้กำลังวันนี้เราจะแลบแข่งกันเออใจเย็นใจเย็นเขาเด็กน้อยไม่รู้เลยเขาเลย เอาไหมโอเคเดี๋ยวแลบแข่งกันดีกว่าไหมแม่งจะไปเปิดเพลงไม่ดึงมาใส่กันดีกว่า เฮ้ยมาเอาบีทนี้เลยมา พร้อมไหม ไหวไหมเนี่ยเฮ้ยเคยแรปไหมเลยเฮ้ยเราจะสุดวงการบุญรอดเขาอยู่มาก่อนนะเว้ย บีทนี้เลยเอามามามา
You what fuck the man
มึงอ่ะมึงอ่ะมึงอ่ะ
ใครให้ใครก่อน
Hey you
มึงอ่ะสัตว์
อ่ะ
you fuck ฟังฟัง
เอาบีทเอา
มึงอืม
อ่า อ่า
อ่า ผมยังรอดนะครับผม
ไป
อย่า
อย่า
ไปตมาที มึงเป็นเด็กน้อยมันอย่ามาซ่าก็พี่มันรุ่นแรกหนูต้องคิดใหม่
เอ้ย
หมองแม่งไม่มีสักนิดพี่รู้ไหมว่าพี่เจ็บกับรถเท่าไหร่
เอ้
เป็นเด็กใหม่อย่ามาเสริญกับพี่น้องไอ้น้องเอ้ยเมื่อพี่ที่หนึ่งซิดดู
ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยมา เอา
คิดไม่ทัน
อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนเลยอ่ะต่อไปเปลี่ยนจังหวะเองอ่ะ อ่าเพิ่มเสียงหน่อยเพิ่มเสียงหน่อย อ่ะ เอา
มึงแรปควยอะไรกูฟังไม่รู้เรื่องไอ้สัตว์มึงคิดว่ามึงเท่มึงก็หาหนีหามึงจะแก๊กทำไมเดี๋ยวกูก็ตบล้มเลย ใส่แว่นมึงคิดว่ามึงเท่เดี๋ยวกูตบแว่นหลุดเดี๋ยวกูจะต่อยให้ ตาย
โอ้ยเจ็บ
เอาเอา
มึงเป็นเด็กน้อยอย่ามาวัดกับพี่เลยเพราะว่าพี่นั้นใหญ่มันอันนี้ปากเขียวเดี๋ยวน้องรู้ว่าน้องตาเขียวยังไง
เออ เออ
แล้วมึงจะพูดทำไมว่ามึงเป็นพี่กู เพราะมึงยังเป็นเด็กกระโปรงที่ยังหัดดู
เออ
ซัด มึงคิดว่ามึงหล่อนักดูกูตบ
เอ้ย ตบอย่างเดียวเลยกำลังอย่างเดียวเลย
มึงดูน้องภูมิน้องภูมิยังหล่อกว่ามึง
คนอย่างพี่ยังไงแล้วพี่ไม่เคยก่อไกลกับพี่อยู่ในวงการพี่เข้ามาอยู่นานน้องอย่ามาวัดกับพี่เลยเดี๋ยวปากแดกมาวัดกับพี่เลยเดี๋ยวปากแดก เก็บปากไว้แตกหน้าหนาวดีกว่าไอ้น้องไอ้สัตว์
พัว เฮ้ย
เดี๋ยวปากดีปากไปกับปากมาเราเข้าโรงพยาบาล
เฮ้ยโหดว่ะ
หมัดพี่ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะไอ้น้อง เอ้ย
เอ้ยมึงกินข้าวยังวะเนี่ย เอาเปลี่ยนนี่บีดเมื่อกี้บีดเมื่อกี้ให้ คะแนนความโหดบุญมีว่ะบุญมีมันรุนหัวรุนแรงอันนี้จะเป็นว่าด่าแบบเจ็บลึกๆเจ็บลึก เดี๋ยวเรามาแก้ด้วยบีดนี้แล้วกันเราจะเป็นแนวแบบ
ยกไหล่นะยกไหล่นะ
เอา ให้บุญรอดก่อนแล้วกันถือว่าเป็นพี่ไม่เมื่อกี้บุญรอดเปิดแล้วให้นี้เปิดก่อนอ่ะ อ่ะ
มึงคิดว่าอยู่นานแล้วมึงจะเก่งอะไรก็ได้มึงคิดว่าอยู่นานมึงจะเฟี้ยวไงก็ได้วะไอ้สัตว์
เออเป็นไงวะ
โอ้และไม่คือเลยน้องเล็บอะไรแม่งเหมือนจดกระดาษแม่งอะไรแม่งไม่ยอมคิดในออกกาศแม่งจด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 ในใจสมองหรือเปล่าไอ้น้องและไม่เป็นก็บอกพี่
นี่ เฮ้ย ไหว
กูเขียนแรปออกมาเป็นเพลง กูเขียนแรปออกมาเป็นแรป ควายควาย
น้องพูดอะไรน้อง
มึงอะพูดอะไร
น้องพูดอะไรพี่แรงจังน้องเดี๋ยวน้องก็ได้รู้ว่าปากพี่เป็นยังไง
เนาะ เออ
พี่ไม่อยากจะแลบไปตอนให้น้องรู้ไอ้พี่แลบตั้งแต่อัดห้องไปห้างพี่โอมไอ้น้องเอ้ย
เออ เหมือนมันคุยกันเนี่ย เอ้ยเอาไงดิ เพราะว่าแรปไม่ได้เดี๋ยวโอเคว่ะ เอาไงดิเดี๋ยวเพลงนี้เลยจบเลยมา อันนี้เลยพี่น้องเอา เอา เอาเลยดีกว่าเอา เอา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเตะโดนกูแล้วเฮ้ย เฮ้ยกันมันมีมันมีป้องกันเฮ้ยถอย เอ้ยเอาอะไรวะเอาไอ้ดีวะห้ามก่อนเร็วเอ้ยพอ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 เพลงมาคึกเลย โอ้พอพอ เออเพลงพอเพลงไอ้แรปหมดแม่งใส่กันเลย เออว่าไม่ได้ว่าโอ้ตายแล้วบุญบุญมีกู อันว่าเขารุ่นพี่รุ่นน้องอันว่าเราไม่วัดกันด้วยความแรงด้วยมาด่ากันเดี๋ยวเราจะไปออกทริปกันดีกว่าไปทริปร่วมกันดีกว่า มีรถไหม
ไม่มีพี่
มาเอารถที่นี่เลยเราจะออกทริปกันดันกันไปชิวๆเหมือนกลับมาร่วมกันอีกครั้ง
อ่าทีนี้พังคู่เลยเดี๋ยวพี่
ไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไรโอเค
เราเน้นแบบรันวงการ
อ่าสนุกสนาน
ไปไหมไหวไหม พ่อแม่ให้ไปไหม
ใช่ครับ
เลิกสูบทรายยัง
ยังครับ
เอาได้ไหนสูบ
อยู่บ้านครับมี
มึงก็บอกว่าเลิกก่อนหน่อยก็ได้
เออแล้ว
เอ้ยเอ้ยคนเรามันต้อง
แม่
แฟชั่นอะไรกันผมยืดเสือไปโกนคิ้ว
บอกพูดตรงเลย
แฟชั่นแฟชั่นอะไรเงี้ย
ไปชั่นแบบไม่มีใครทำไง
โอ้ย ตกใจหมดเลย ไปโอเคไงเดี๋ยวอย่าลืมบอกชื่อด้วยกันนะเอาจับมือกันจับมือกันเออกอดกันด้วยพี่น้องกัน
ครับผม
ผมเอาคนนี้นะถอยไปแต่ผมจองคนนี้ละถ้าได้เธอมาแต่ฉันนะ
โอเคเอาแสดงความรักบอกบอกอะไรมีอะไรบอกมาในใจไหม
เอ้ย
คิดถึงบุญรอดมากเลยนะ
เออ
เอ้ยไม่ฉันไม่เชื่อนายหรอก
เออ
เชื่อต้องเชื่อฉัน
เมื่อกี้นายเมื่อกี้นายใส่ฉันเอาใส่ฉันเอาเลย
เออ
เอ้ย
แสดงเฉย
ใช่เหรอ
แต่เจ็บจริงไหม
เจ็บไม่จริงอ่ะแต่น้องเจ็บจริงอ่ะ
อ้าวมีใส่น้องก็จริงอีก
ไม่เจ็บ
เอ้ย
เอ้ย
แล้วมันคือ
เอ้ย
เอ้ย อย่างนี้เดี๋ยวว่างๆเราดูเขา
ไอ้ก่อนไปก็ มา อ่ะ
ยังยังยัง